มาทำตามคอมเมนต์นี้กันค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าติดตามแล้วหนูไม่เคยได้เลย โอเคนะคะ เราจะมาตอบกลับนะ ย้ำนะทุกคนว่าไม่อนุญาตให้นำคอมเมนต์ไปตอบกลับนะคะทุกคน อย่างแรกช็อกโกแลต อย่างต่อไปเป็นข้าวปั้นนะ เราจะให้เป็นไก่ข้าวปั้น อย่างต่อไปนะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ นี่นะแฮมเบอร์เกอร์ อย่างต่อไปนะเป็นแพนเค้ก อย่างต่อไปนะเป็นพิซซ่า เดี๋ยวเราขอข้ามที่เป็นกระดาษก่อนนะ เราจะบีบแบบที่มันเป็นอันนี้ไปเลยนะ อย่างต่อไปนะเป็นครัวซอง โอเคนะ อย่างต่อไปเป็นแบบกระดาษนะทุกคน อย่างแรกพิซซ่า ไม่ใช่อย่างแรกแบบเออ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะทุกคนเป็นดังโงะบ๊ายบาย ขอกลับมาได้นะ